สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก Millennium 3 6ตัวละคร เซิร์ฟของเกมต้นนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงกู วันนี้ก็อยู่กับบอสอาวุธนะครับ ก็ยังล่าบอสอาวุธอยู่เหมือนเดิมนะครับพอดี ก็ยังหาไม้ใหม่ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ ทั้ง กึก นะครับ ก็เลยทำคลิปไปด้วยนะครับล่าบอสไปด้วยทำคลิปไปด้วย เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ แนวทางหรือว่า <laughs> เพื่อให้ดูเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะครับ เพื่อนบางคนก็อาจจะมี step ที่ล่าบอสได้ ไหลลื่น <laughs> นะครับ คือแบบ ฟินๆเนี่ยนะครับ อย่างบอสตัวนี้นะครับ skill เขาค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็ทำ damage ได้แรงมากนะครับ เพราะว่าทำให้ตัวละครของผมนี่ตายใน ครั้งเดียวเลยนะครับ คือไม่มีโอกาสได้ฮิวนะเลือด 17,000 ขึ้นทุกตัวนะครับ ยกเว้นจอมเวทที่เลือด 16,800 นะครับ ส่วนตัวอื่นนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวจอมยุทธตัวกุนซือนี้เลือดอยู่ 17,000 ปิมปิม 18,000 นะครับ โดน skill ครั้งเดียวนี้ตายนะครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโหดเอาการอยู่นะครับ skill บอสตัวนี้ ส่วนลูกของเรานะครับ ลูกน้องนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยตายนะครับ เพราะว่า damage ที่ลงมันจะเป็น skill ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมโดนดอกเดียวนี่ตาย โดนดอกเดียวนี่ตายนะครับ เราก็ต้อง ประคองยืนระยะให้ได้นะครับ ถ้าเรายืนระยะได้นี่ก็จะทำให้เรานั้นนะครับได้ของจากบอสตก แต่ถ้าเราประคองยืนระยะไม่ได้นี่จะทำให้ เราล่าบอสพวกนี้ไม่ได้นะครับ ก็ตายมั่งชุบกันไปเรื่อยๆนะครับ วางแผนยืนระยะ ตอนนี้เลือดบอสก็อยู่ประมาณสัก 45% นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่เขาจะฮิวประมาณ 2 ครั้ง นะครับฮิวทีนึง <laughs> โหนะครับ เลือดกว่าจะยุบนะครับ คล้ายๆแบบมี step ก๊อก2ก๊อก3อะไรไม่รู้นะครับ เราก็มีหน้าที่ตีไปแบบอดทนนะครับ ต้องมีความอดทนสูงนะครับ ในการล่าบอสที่ทั้งโหดทั้งถึกนะครับ มาทีตายทั้งตี้นะครับ ก็พยายามทำตัวหลักๆไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ชุบตัวที่ตาย ก็จะทำให้เรานั้นล่าบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ลองนะครับ ตัวไหนที่ตายบ่อยก็ค่อยๆทำตัวที่ตายบ่อยที่สุดนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันเปอร์เอยนะครับ แล้วก็กันล่างเอยผมก็จะมีตัวที่ตายบ่อยก็คือตัวนี้นะครับรัตน นะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ ตั้ง <laughs> ก็จะมีตัวหนึ่งนะครับ ที่คอยแจกคิวบอสนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ โดนนิดโดนหน่อยก็จะนอนนะครับ ก็จะตายนะครับ แต่เราก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ได้ตายบ่อยมากขนาดนั้น ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพราะว่า กำลังเก็บทุนทรัพย์อยู่ เพิ่ง จะ ตี นะครับ ตีชุดใหม่ พูดง่ายๆเนาะนะครับ ตีชุดใหม่ เพราะว่าผมเนี่ย เป็นสายล่าบอส อย่างชุดผมจะมีเยอะมากนะครับ มันจะมี step ไว้ล่าบอสตัวนี้ก็จะใส่ชุดนี้ไว้ล่าบอสตัวนั้นก็จะใส่ชุดนั้นอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะใส่คละๆกันไป อย่างบอสตัวนี้ผมก็ตีใหม่หมดเลยนะครับ ตีใหม่หมด นะครับ ผมจะตีใหม่นะครับ ก็จะตี ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ชุดหมดแล้วนะครับ ถ้าชุดหมดปุ๊บ เราก็มาตี นะครับ เราก็มาเลียว พูดง่ายๆเนาะ ก็มาใช้หินพวกนี้เลียวนะครับ หินพวกนี้ นะครับ รีรูใหม่นะครับ รีรูใหม่ ก็จะทำให้ รูพวกนี้มันจะกลายเป็น3/3ใหม่นะครับ เราก็ตีกันเบอร์ใหม่แล้วกัน ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ตีชุดพวกนี้เป็นบวก14 15 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมพอล่าได้อยู่ผมก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพราะว่า จะมี อะไรที่ต้องทำอีกหลายอย่างอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตจะทำจิตรอเลเวล200นะครับ รอ ลูกน้องเลเวล200จิตทหารนะครับ รอจิตทหารเลเวล200นะครับ นะ200น่าจะเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็50 100 150 200นะครับ ก็เลย จะว่าจะทำจิตรอนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแพงอยู่โอกาส มาดูของตกกันนะครับ หลังจากบอสตายแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าโหดก็โหดนะครับ แต่ว่าของตกไม่ค่อยดีสมกับบอสโหดนี่ก็ต้องทำใจสำหรับคนล่าเนาะนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนเพียงเท่านี้เนาะจะได้ไม่ยาวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนที่ติดตามรับชมขอให้มีความสุขทุกคนสวัสดีครับ